คืนนี้แขกดีนี่ธงดูแลร้านให้ดีนะ ฉันไม่อยากให้เกิดปัญหาอะไรขึ้นในช่วงนี้ เรียวโกะ ฉันไม่ต้องการให้เธอถูกเจาะด่านแรกด้วยไอ้พวกกระจอกกลุ่มนี้ ใจเย็นๆไว้ฉันจัดการเอง ธงหาเครื่องดื่มย้อมใจให้เรียวโกะหน่อยสิはい。こんばんは。いらっしゃいませ。どうもありがとう。女
เป็นไง ญี่ปุ่นสวยไหมอย่างที่คิดไว้ไหม
ไม่ไม่รู้สิพี่ เอ๊ะ วันนี้พี่ไปรับแววที่สนามบินใช่ไหม
ใช่ มาม่าสั่งให้ผมไปเป็นเพื่อนที่นาริตะ ความจำดีนี่ เป็นคนกรุงเทพเหรอ
เปล่าหรอกพี่เป็นคนเชียงรายอ่ะ มาอยู่กรุงเทพได้สองสามปีก็มานี่แหละ ขอโทษนะพี่ชื่ออะไรอ่ะมาอยู่ญี่ปุ่นนานแล้วสิ
ชื่อธง มาอยู่ได้สี่ห้าปีแล้ว
โอ้งี้ก็รวยเละสิพี่
ก็ดีกว่าอยู่เมืองไทยเยอะ ว่าแต่เราเถอะเคยทำงานแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า
ก็เคยบ้างละพี่ อยู่กรุงเทพก็นานๆทีครั้ง แต่ไม่เคยคิดจะทำเป็นอาชีพอย่างนี้หรอก มันจำเป็นนะพี่
はい。女の。フレンチ、始めます。
お任せください。
เป็นยังไงดีขึ้นบ้างไหม ที่นี่แหละที่ทำงานของเธอบาร์ญี่ปุ่นก็อย่างนี้เล็กๆเหมือนกันหมด ไม่เหมือนเมืองไทย
We love each other. The girl was real young, about eighteen, nineteen, I guess. The girl was quite
เอาอะไรไหม
ไม่ละพี่
เรียวโกะ เธอมีงานทำแล้วนะ คืนนี้เธอโชคดีที่มีมหาเศรษฐีที่มั่งคั่งที่สุดคนหนึ่งของโตเกียวต้องการเธอส่งคนมารับถึงที่นี่
นางเด็กใหม่ของมาม่าซังคนเนี้ยท่าทางไม่เบาเนี่ยแต่ดูจะบอบบางไปหน่อยนะจะรับแขกไหวเหรอ
แต่ก็ไม่เปรี้ยวจนเหม็นเน่าอย่างเรานะ
อืม
จะให้หนูไปกับคนพวกนี้เหรอ
ไม่ใช่พวกนี้แต่สองคนเนี่ยจะพาเธอไปพบมหาเศรษฐี เธอเข้าใจคำว่ามหาเศรษฐีไหม คนแบบนี้นี่แหละที่จะทำให้เธอมีทุกสิ่งที่เธอต้องการได้ เรียวโกะ เธอคงไม่คิดว่าจะไม่ไปหรอกนะเพราะฉันน่ะรับเงินเข้ามาแล้วเขาเป็นลูกค้าคนสำคัญของฉันของที่นี่ ไปเธอไปได้แล้ว อย่าให้เสียเวลา ทำตัวให้ซื่อบริสุทธิ์เข้าไว้สำหรับงานแรก ไปสิ
ใครว่ามาแต่เช้าเลย อ๋อมาม่าซัง มีเรื่องอะไรเหรอ
เป็นยังไงบ้างอะท่าทางแย่กว่าที่คิดไว้นะ
เด็กใหม่ก็เป็นอย่างนี้แหละมาถึงก็เจอไอ้แก่มันเบิกโรงเนี่ย ก็ประสาทกลับเป็นของธรรมดา ไอ้แก่นั่นมาม่าซังก็รู้มันวิถานจะตายห่า เนี่ย ก็คงจะโดนมันหนักอ่ะ ตั้งแต่โมริมาส่งเมื่อตีสามอ่ะ มันวิ่งไปกอดคอห่านอ้วกแม่งตั้งเจ็ดแปดทีน่ะเฮ้ตื่นได้แล้วลุกก่อน อืมมาม่าซังมาแล้ว เดี๋ยวค่อยนอนต่อก็ได้นะลุกลุกลุกอืม
ไม่เป็นไรมากใช่ไหม ช่างหัวมันเถอะ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป อย่าไปคิดถึงมัน ตัดมันออกไปให้ได้ เราต้องเจออะไรที่มันยิ่งกว่านี้อีกเยอะ เรารู้หรือเปล่าว่าเมื่อคืนเราทำเงินได้เท่าไหร่ หนึ่งแสนเยนเชียวนะ
หนึ่งแสนเยนมันสองหมื่นบาทใช่นะ
ที่กรุงเทพอ่ะคงบอกเราแล้วใช่ไหมก่อนจะมาโตเกียวอ่ะว่าเราจะต้องเป็นเด็กในแท็กของฉัน ฉันจะเก็บจากเธอสองล้านห้าแสนเยน พอหมดหนี้สินกับฉันน่ะเธอก็เป็นอิสระ เธอหาได้เท่าไหร่มันก็เป็นของเธอหมด มีคนมาดูดเงินที่นี่กลับไปเป็นล้าน ถ้าไม่ติดการพนัน ติดยา หรือหลงผัวญี่ปุ่นซะก่อน ฉันกล้าและประกันได้ว่า เด็กของฉันน่ะรวยกลับไปทุกคน ภายในเวลาแค่ปีเดียว ซึ่งเงินก้อนขนาดนี้ ที่เมืองไทยทั้งชีวิตเธอก็หามันมาไม่ได้ อย่าหาว่าฉันดูถูกเลยนะ
ที่มาม่าซังพูดมาเป็นความจริงทุกอย่างเลย อย่าฉันเอ่ยชื่อเลยว่ามีใครบ้างที่ฉันรู้จักอ่ะ กลับเมืองไทยแม่งถอย บี เอ็ม ซื้อบ้านมีเงินฝากแบงค์ทุกคนเลย แต่ก็มีหลายคน ที่หอบเงินกลับไปผัวไทยแม่งผลาญไม่ถึงเดือนก็หมดตูด ต้องนั่งน้ำตาเช็ดหัวเข่าอ่ะ จะกลับมาที่นี่อีกก็ไม่ได้แล้วเพราะแม่งหนีวี
เธอจะต้องอยู่จนกว่าจะหมดแท็กกับฉัน เรื่องอาหารการกิน ฉันจัดการให้หมด ถึงเวลาเธอก็แต่งตัวไปทำงานกับก้อยมัน ช่วงแรกๆอ่ะ ฉันจะให้ธงไปเป็นพี่เลี้ยงเธอสักระยะหนึ่ง อ่ะเอาเงินไว้ติดตัว ใช้เงินไม่เป็นน่ะก็ถามก้อยมัน มันถนัดนักเรื่องเงินน่ะใช้ได้ทุกสกุลในโลก และกลางวันว่างๆอ่ะก็หัดพูดภาษาญี่ปุ่นกับก้อยมัน สอนไอ้ที่มันเข้าท่าหน่อยนะก้อย
เออแล้วนี่ค่าจ้างครูสอนมีบ้างไหมเนี่ย เออ ไหนๆก็ลงเรือลำเดียวกันแล้ว ต้องนอนห้องเดียวกัน ทำงานแบบเดียวกันด้วยอ่ะฉันยังไม่รู้จักชื่อเราเลย
ฉันชื่อแวว แต่มาม่าซังตั้งให้ว่าเรียวโกะ
เฮ้ย ดีแล้ว ฉันชื่อก้อยมาม่าซังยังตั้งชื่อให้ว่ายูกิชื่อของนางเอกหนังญี่ปุ่นใช่นะ อาบน้ำดีกว่ากลับมาเมื่อคืนนี้ยังไม่ได้ล้างเลยเกลื่อนจะขึ้นเต็มตัวอยู่แล้ว
หิวข้าวหรือก้อย
ใช่มันหิวว่ะหาอะไรยัดท้องให้อิ่มซะก่อนแล้วค่อยเดินไป ไม่ไกลหรอกหัวมุมถนนนี่ก็ถึงละปะ เอาเร็ว เป็นไงกินไม่ลงใช่ไหม รสชาติมันอะ ไม่เหมือนบ้านเราหรอก บ้านเราอะรสมันเผ็ด ถึงลูกถึงดอก อืมมันก็เหมือนผู้ชายเลยวะ อืมจริงๆก็ไปเถอะนะ มันจะได้อิ่มท้องอะ เดี๋ยวไปทำงานอะเป็นลมเป็นแล้งไปอีกหรอกเงือก็ มองอะไรวะ อืม อืม นี่เคยเห็นคนยังไง ถ้าสนกูอ่ะก็เอาไปสิพี่
彼女綺麗ね。日本人だな。
มองอย่างนี้ไม่มีผลเลยหรอก
でも新宿にいっぱいいる。やりたいね。
อืม อืม อายอะไรวะแม่งมันไม่รู้เรื่องที่กูพูดหรอก อืม
นี่ไทยยินวะฟิลิปปินส์ยินวะ
เธออยู่ที่นี่มาสองปีแล้วเหรอ ไม่คิดจะกลับเมืองไทยบ้างหรือไง
ก็คิด คิดถึงลูกจะตายห่า ป่านเนี่ยก็สองปีสองเดือนแล้วมั้ง ส่งแต่เงินไปให้แม่เป็นค่าเลี้ยงหลาน ตั้งใจจะกลับหลายทีแล้ว แต่เก็บเงินไม่ได้สักทีทั้งที่หมดแท็กไปตั้งนานแล้ว
แล้วเงินที่หามาได้ไปทำอะไรหมด
อย่าไปรู้แม่งมันเลยวันหลังจะเล่าให้ฟัง อืม คืนนี้ได้สักประตูก็ดีอ่ะ อืมแต่แววอ่ะมันได้ชัวร์อยู่แล้วสินค้าใหม่ มาถึงคิวยาวเป็นเดือนแขกไม่ซ้ำหน้าเลย ยิ่งสวยอย่างนี้ ไม่มีเวลาจะหุบขาเลยอะ อิคุระ
แขกทุกคนต้องการแต่แวว ผมเองก็ไม่รู้จะทำยังไงถ้าผมให้แววไปกับใคร แขกที่ไม่ได้ก็จะว่าผมผมก็เสีย ผมก็จะควบคุมร้านนี้ไม่ได้
เดี๋ยวฉันจัดการเอง